เบื่อไหมครับที่จะต้องจ่ายค่าจ้างให้กับทีมงานพัฒนาระบบที่ทำงานเสร็จล่าช้า ซอฟต์แวร์ Low-code และ No-code คือทางออกที่ดีที่สุด ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ไม่ชอบการรอคอย คุณสามารถแก้ไขซอฟต์แวร์ระบบของคุณได้เอง โดยไม่ต้องเรียนเขียนโค้ดแม้แต่บรรทัดเดียวเลยครับ ในคลิปนี้ผมมีคำตอบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ n8n 101 สำหรับ SME ธุรกิจขนาดเล็ก ซีรีส์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของคุณไปตลอดกาลเลยครับ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกคำว่า Low Code และ No Code มันคืออะไร และมันจะเข้ามาช่วยธุรกิจของคุณได้อย่างไรครับ มาเริ่มต้นกันที่คำแรก No Code หรือไม่มีโค้ด มันคือเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาให้ผู้ใช้งานสามารถสร้างแอปพลิเคชัน หรือระบบการทำงานได้โดยไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่บรรทัดเดียว เน้นการทำงานแบบ drag and drop ลากและวาง เหมือนกับการต่อตัวต่อเลโก้นั่นเองครับ ใครๆก็ทำได้ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็เช่น เครื่องมือสำหรับสร้างเว็บไซต์ landing page อย่าง Wix หรือ Shopify ที่คุณสามารถสร้างร้านค้าออนไลน์ ได้ด้วยตัวคุณเองเลย โดยตัวคุณไม่จำเป็นต้องเรียนเขียนโค้ด หรือจบทางด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์มาเลย No Code นั่นเหมาะมากสำหรับการสร้างระบบพื้นฐานที่รวดเร็ว หรือการสร้างระบบ MVP Minimal Viable Product เพื่อทดสอบไอเดียธุรกิจของคุณก่อนครับ ถัดมาคือ Low Code หรือเขียนโค้ดน้อย คุณสมบัติจะคล้ายกับ No Code แต่จะยืดหยุ่นกว่าและทรงพลังมากกว่าครับ Low Code ยังคงมีเครื่องมืออย่าง Drag and Drop ให้ใช้เป็นตัวหลัก แต่จะเปิดโอกาสให้กับผู้ใช้ที่มีความรู้ด้านการเขียนโค้ดในทุกระดับ ให้สามารถใส่โค้ดบางภาษาเข้าไปในระบบได้ เช่น ภาษา JavaScript เพื่อให้ซอฟต์แวร์ของคุณฉลาดมากขึ้น และทำงานได้ซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองครับ มันเหมือนคุณใช้ตัวต่อเลโก้ประกอบกันให้เป็นรถ แต่ถ้าต้องการให้รถตัวต่อของคุณวิ่งได้ คุณก็แค่นำวงจรสำเร็จรูปที่ค่ายเลโก้มีให้นำไปต่อเข้ากับตัวต่อรถของคุณ และทำให้รถของคุณมันวิ่งได้เลยครับ นี่แหละที่ทำให้ Low-code เหมาะกับการสร้างระบบที่ซับซ้อน มีการเชื่อมต่อหลายระบบเข้าด้วยกัน หรือต้องการ logic การทำงานที่ไม่เหมือนใคร โดยที่ยังคงความเร็วในการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้เสร็จสมบูรณ์ ได้ไวกว่าการจ้างทีมงานมาสร้างระบบตั้งแต่เริ่มต้น จริงไหมครับ และนี่คือหัวใจสำคัญของคอร์สเรียนนี้เลยครับ n8n Low Code Automation Tool เครื่องมืออัตโนมัติที่ทำให้คุณเชื่อมระบบหลายระบบเข้าด้วยกันด้วยมือของคุณเองครับ เรามาสรุปความแตกต่างกันแบบง่ายๆ และเน้นไปที่ประโยชน์ที่ SME จะได้รับกันครับ No Code เหมือนรถยนต์ไฟฟ้า เริ่มต้นง่าย เร็ว ราคาถูก แต่ปรับแต่งมากไม่ได้ Low Code เหมือนรถยนต์เกียร์ธรรมดา เริ่มต้นยากกว่า แต่เร็วกว่า และสามารถปรับแต่งเครื่องยนต์ได้ แค่คุณมีความรู้ด้านเครื่องยนต์สำหรับ SME แล้ว ซอฟต์แวร์ Low Code อย่าง n8n คือตัวเร่งความเร็วทางธุรกิจเลยครับ 1. ประหยัดต้นทุนและเวลา ไม่ต้องจ้างทีมโปรแกรมเมอร์ราคาแพงๆ คุณสามารถสร้างระบบทำงานขึ้นมาเอง ได้ในเวลาไม่กี่วัน แทนที่จะต้องพัฒนาระบบเป็นเดือนๆ 2. เพิ่มความคล่องตัว อยากทดลองไอเดียใหม่ๆ อยากปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน ทำได้ทันที ไม่ต้องรอคิว IT 3. ลดความผิดพลาด ระบบ automation ที่สร้างขึ้นมา จะทำงานซ้ำๆอย่างถูกต้อง 24 ชั่วโมงต่อวัน แทนพนักงานที่อาจจะมีอาการเหนื่อยล้า นี่คือโอกาสทองที่ธุรกิจขนาดเล็ก จะสามารถแข่งกับธุรกิจขนาดใหญ่ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อครับ สรุปนะครับ n8n คือเครื่องมือ Low-code ตัวท็อปยอดนิยมที่ SME ขนาดเล็กต้องมีติดบริษัทไว้ ถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาสในการสร้างระบบอัตโนมัติให้ระบบทำงานแทนคุณ 24 ชั่วโมงแล้วก็อย่าลืมครับ กดติดตามช่องและกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ คลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไม n8n ถึงเป็นเครื่องมือ Low Code Automation ที่ SME ควรมีติดบริษัทไว้อย่างยิ่ง มันจะมาตอบโจทย์ปัญหาการลดต้นทุนภายในบริษัทได้อย่างไร รอติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมคลิปจนจบ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ